แตนน่ตนยังไม่สวยถ่าย,ยวีดีโอแอีเพ่มไ้มยไรม่สวย่มอะไร่เราไม่รู้ว่าถ่ายเราไม่้่ากอยมีแบบอันนี้ี <c oughs> ตอนนี้เองนะครับออกไปก่อนได้เนี่ย้เราถ่ายเป็นวีดีโอว้ดอี่ส ก็เลยเขียนหนังสือแล้วก็เลยไ้เขียนแล้วผมก็เลยไปใช้มือได้ภาษาชื่อของไทยไทยเหยียนจีนเจียงจีนจีนจีงจีนจีนจิงจีนจีนจิงจีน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 จิงจีนจีน and the n t one is for me ทรักก็ทํเตยงถายรูปเราไเดินายเลยว่ายไปอหนยังนั้งไหดูหน่อยแต่ละนางอย่ายุ่เยแนอย่ายุ่งยงกใกล้ใกล้หน่อย I've cleared out for you all. Thank you. I, I left you. <laughs>